ได้จะเอายังไงมาให้คอยมื้อนั้นแล้วมีผู้หญิงหลายๆคน
อืม
โอ้ยคักบาทนี่ดี
เอ้ข้างบ้านนี่เพ็ดบ่ได้บัดนี้จ้ะ
มีผู้หญิงหลายคน
อายุ
อืมอืม
มันมีหญิงหลายคนมาทายคอยมื้อนั้นบ่เอาเงินให้คอยเอง
เออ
อายุฉัน
คอยเลยสิบอกแบบเขาว่าว่าคอยนั้น
เครือดึงตอง
ยาได้กินบ่
ลุงนั่นลุงนี่ออกพี่น้องเอ้ย
ไอ้เธอเรากำลัง
เถิดคุณก็
ดึงยากูกลัวอยู่
เราบ่ได้อยู่ชื่อได้ทางไอ้เถิดน่ะ
แต่ใครใครมากินบ้านลูกคอยนั้นผู้หนึ่งนะมีล้านหนึ่ง
อ๋อผู้พังก็มีเนี่ยเนาะผู้
นี่เราแบบ
เอ้ยข่อยหางมา
มันหาคนยากคือเปล่านะ
จงพระเพิ่นบ้าง
ว่าพื้นอ่าเฮา
นี่
สินั่นก็ใครแต่ว่ามันใกล้น้ำหนองตัวนี้หน่อยเถิดเนาะ
นี่
พากันหิวหาบขึ้นมา
ดินแล้วนี่ค่าทางบ่บ่เวียง
ไปจับกลางเป้ยไปกลางเป้ยกลางป้าคอย
นั่นนะพุ่นนะชุดไปพุ่นนะ
เออ
ที่กลางหัว
โอ้ชุดหัวเลยบ่
หัวพุ่นนะ แม่น
เออจักจักหมื่นจักแสนนี่
สิบแปดล้าน
คอยนั้น
สิบแปดล้าน
แม่น
เป็นดินจักสันบ่หรือว่าแบบได
กระดองให้แม่จะแพงคอยจะเศร้าหา
ดินชาวบ้านนี่แหละ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
หาแม่เจ้าของ
เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะ
นี่แหละเขาเอิ้นคนบาป อืม นี่แหละเขาเอิ้นคนบาป
ประเทศไทยเนาะประเทศลาวครับสบายดีสบายดีเนาะเพียงเนาะของไอ้เทิดเรือใบอ่า
มานี่หน้าขาว
แต่พอที่นั่นเลยเขาจะไปสวรรค์
เรือใบเราก็อยากเลือด
ไปยังใช่ปะ
เขาจะไปซื้อโทรศัพท์เขาไม่ได้อยากอยู่นำบักเอ็ดอืมเป็นเอ็ดแบบมาเติมเลย
เบา เบาแต่เบาถึกช่วงอารมณ์
บ่อยากอยู่นำหนีมาหาเรา
อารมณ์ดีอารมณ์บ่ดี
บ่เรามาหาคอยเดี๋ยวนี้นะคอยนี่ออกจากดงทุ่งแล้วคอยปบบักเอ็ดอันนี้นะ
ไปกินฮอดเรา
อืม
เอา เราไปอยู่ว่ากินฮอดเราอีกแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
ไอ้เทิดเจียนยังใช้เทิดน่ะ
เอาผัวใหม่มาอยู่นำไม่ได้อึดหาหลอกเติมคอยไม่ได้ติด
เจ้าสีนั่น
ยานบักเอ็ดนี่อะไรเสียใจจังเลยนี่
เอ่อแต่ง
อืม
โอ้
โอ้ไอ้เถิด
เออ
ยเนาะ
ได้ยินบ่ได้ว่าเมียไอ้เถิด
อ่า
โอ้ยเราชินอะไรอันนี้นะ
เป็นคำ
อันนี้คือ
ชุมเจ้าว่าเห็นเราเว่าเวอร์ชันวายเทิดสีปึงปังปังปังนะเราบ่ได้อันนั่นไหน
เราเราชินเนี่ยเนาะ
เคยได้ยินแล้วฟัง
แม่น
เลยแล้ว
ว่า
เราเรื่อยแล้ว
แล้ว
สิเฮ็ดยังไงนี่
บัดคือทางชาวใบแล้วกับเว้าได้นี่แต่ใดมา
หนึ่งเข้าบ่
เออ
แล้ว
เราเว่าเวอร์ชันแต่ไรมา
กินข้าวพัวบ่กินน้ำก็แซ่บอยู่บ่
หรือมันหนึ่งแล้ววะ กินข้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเราเห็นเรากินเลยนะหนึ่งแล้วบ่
เอามากินคอยกระสิแค่ยังแม่พระเยซูทิมลงมาให้ตลอดพระเยซูมุดดิน
อืม
เพิ่นเฮ็ดนั่นเท่าได๋จะว่าเวียงเฮือนนะ
นี้คอยดึงมาได้ ตำรวจว่า
เพื่อนใช้
หลังนี้นะ
ยังยายงอเป็นคนแจ้งตำรวจ
ของพ่อแฝดบ่
ของพ่อแพทย์เฮ็ดได้ข่อยก็
ให้จับ
แม่นบ่
บ่ได้เบิ่งรายละเอียดนำทีมงานข่อยบ่ได้เข้ามาอันหลายแม่นหลายมื้อ
คอยว่าคอยมีมีข้อ คอยจะไปคอไปแต่งเถิดบ่ยอม
เบิดเท่าไดอ้าย
เอานะ
โบ้ได้
บ่ฮู้บ่
อืม
ไหน
หากันแล้ววานนี้เนาะ
น้ำคอบ่
แม่นไหมสองมื้อแหละ
โอ้มีของดีบ่ได้นะ
ไปกันที่ปอบก็คอยกันได้อืม
อ่า
อืม
อืม
โตโตสายแดงๆกันแบ้เขาหัวน่ะ
เออ
อ่าแต่ว่าถืออยู่
แดงกันแม่กับหัว
อ่ากันแบ้เขาหัว
<laughs>
หนักกระตุ้นนี่ก็เอาไว้ยิงงัวกินกินกินข้าวน่ะ
เออ
อืม อืม
ในนั้นเด้เนาะเฮ็ดได้ซะ
โอ้ได้ยินข่าวว่าสาวใบตำมังหุงแซ่บแล้ว
บ่มีหมกหุง
เอ้ามายังไงนะมะละกอบ่
มะละกอ
มักละกอ
เอ
อืม
อ
ใครเอิ้นว่ามักละกอ
อืม
เราเอิ้นว่ามักหุง
เรากินข้าวเราอารมณ์ดีแล้วเราจัดเพลงให้จักรอบสองรอบแล้วพากันนั่นน่ะจังเมื่อ
เอาใส่บานาได้หน่อยว่ะ
<laughs>
บอกจังเมยอีกแล้วนะ
อ่า
เออ
อ่า
เวลานอนเวลานอนน้ำกันมาแลง
แตงโมบ่
เป็นเบิดนะ
กับ บ่ได้ให้กันบ่กลางคืนกัน
บอกไอ้โทษคอยบ่ให้เรานอนน้ำเราติดเอดเราบอก
เอ้า
อืม
แต่บ่มีลูกเมียเราบ่ตายนะเอาลูกเราบ่กล้านอนน้ำคอยซ้ำ
สิให้ในได้ของแนวทางนี้บ่ได้มีการตอบโต้เนาะ
แม่น
ว่า
ไปเดือดเอาไว้ตบโต้เนาะ
อื้อ
บ่
นี่
กระแป้งหลอดในแก้มที่บ่เชื่อดอกถือกันอยู่ดอกกระแป้งหลอดในแก้มที่ฮะ
อ่า
อืม
บอก
เอ้ยมีจูจีกันแน่นอนแหละ
คันมีคันผู้บ่าวมักแล้วบอกได้เด้อ คอยนี่แหละเป็นคนชนะดังกว่าหมู่
อ่า
เอากับบ่เทิดได้มัก
อ่า
บอบอกเกินนะคอยติ้มให้มันไปเอาเมียเก่ามันซะ
<laughs> แล้วแล้วบ่บัดนี้เถอะ
เอา ดอก
แล้วแล้ว
ไม่เก่าก็สบายละ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
บ่เลิกก็สบายดีนี่สบายเนาะป้าเว้าจนเออ
เออ
สบายดีเด้ อเนาะ
เนาะ
โอ้เราหิวข้าวแห้งเนาะ
อืม
อืมลืมก่อนล่ะ
ไปคุดจิรอไม่ใช่น่ะ
เรื่องเงินในทุกเรายังบ่พอ
อ่า
อืม
แต่ไปเรื่องเงินคอยอีก
เออเชื่องไว้ยำเฮียดิ
<laughs>
เชื่องไว้ยำเฮียอยู่ดอก
นี่เยซุกเยซุกว่าว่าเกิดเป็นคนเตือง
สังกะสีไผจะตัวนี้ไอ้เถอะ
นี่ดอก ที่เจ้า นี่มีเครื่องไว้
ภาคนั้นบ่
ดีใจอยู่บ่
อ๋อไม่ไม่น้ำนี่น่ะเก็บขึ้นภาคนั้นเบิด
บ่ว่าบอกแล้วกินข้าวแล้วก่อน
เออ
ถ้ารุ่นเบิ่งเนาะ
อ๋อ
ถ้ารุ่นเบิ้งไว้เป็น
ถ้ารุ่นเบิ่งแต่ไปชื่อไว้ได้อยู่บ่
วันนี้ต้องเอาไปให้เพิ่นอยู่ภาคนั้น
เดี๋ยวได้จะเอายังไงมาให้คนมื้อนั้นแล้วมีผู้หญิงหลายๆคน
อืม
โอ้ยคักบาทแม่นดีว่ะ
เอ้ข้างบ้านนี่เจ็ดบ่ได้บัดนี้เจ้า
มีผู้หญิงหลายคน
มีผู้หญิงบ่
อืมมีหญิงหลายคนมาทายคนมื้อนั้น
อืมอืม
เอ
เอาเงินให้คอยเอง
อ
อายุ
ผู้ที่เจ้าบอก
คอยไปสิบอกแบบเขาว่าว่าคอยนั้นคิดกรรมคิดกรรมให้ เอาให้ เราเป็นเราเป็นเขาเนี่ย มาทายหูมันมันคนไทยมากับเขามาทายหู เขาก็ต้องได้กินเดือนแม่ว่ะ แต่คอยนี่ไม่ได้จะเฮ็ดให้เขาเดือดร้อน เพราะคอยนี่เป็นคนดีป่ะคอยไม่ได้เป็นคนดีคอยก็คนชั่วคือกันคอยจะคุกแบบนี้
อืม
บ้านฮื้อนี่งู
งู
ไง
และพวกคอยบุก
งูเห่าบ่
ไปกันที่กันไปคอยกันรักมากนะมันดี
ใหญ่บ่ เข้ากองไม้คือเก่า
เด้บ่เห็นน้ำ
เอ
อ่า
อ
บ่เห็นน้ำเด้อ
แล้วเราก็ไป ตั้งใจคนอื่นเขา แต่คอยมาพ่อ เพราะว่าผู้ผู้บ่าวนะเขาสิรอทำได้เขาสิปลอมโตคือพวกคอยนะคอยบ้า
อืมมักบ่เฮิดเนาะ
เพราะว่าคอยต้นเล่านะเล่าปลูก
เออ
เราพาคอยไปบุป่าบุดง
เออ
พาไปหาตัดอ้อย
เออ
แต่คอยใจต้นเล่าอีก
อืม
แต่พวกเก่าคอยที่เสียไปนะไอ้แม่นน่ะ คือว่า
หยัง
ไปเฮ็ดอีกแล้วสามล้านคอยต้นเกตแล้ว
เครียดฮะ ขี้กระเดือนหลายหน่อยเถอะเนาะ
ไปอีก
อ๋อ
โอ้คือเพลงเทิงเลย
ขุดใช้เบ็ดนี่เว้ยบ่ได้ใช้บ่เดี๋ยวนี้
บอกคน ไปพุทธที่รอที่น้อยไปให้ไปทำบุญ
ยังอยู่ ฝนตก
กาไปทำบุญคือเรา
คำฝนบ่ตกอะใช้แถวแถวนี้บ่
ไปเฮ็ดหาคอยนะคนหน้า
เลี้ยงงัวอยู่บ่เฮยอยู่เทิงกะ บ่สบาย
เอ อ
เทิงพุ่นก็เลี้ยงงัวอยู่บ่
คอยไปแข่งงัวกับไอ้แม่งัวกับลูกตา
เออ เก็บ
โลโลเท่าไรกบ
มีหญ้า มีหญ้าให้กินอยู่บ่
มี
โอ้โห
โลห้าสิบ
แต่พอหญ้าจังมาเกิดนำให้ในให้หน้าเนาะในมันตกลงมาใน
อืม
เพิ่นสิมาแต่เทิงหมดดิ
ชั้นพระ อ่า
โอ้ยเนาะ
อืมอืม
ไล่ไปเรื่อยๆแล้วเอาข่อยเนาะ
อืม
ไปพี่น้องเนาะ
ไปได้ทุกอย่าง
อ่าให้อันเรากินข้าวกินน้ำต้มปลาอิ่มแล้วมี
อืมดึงเครือดึงตอง
ยาอะไรกินก่อน
ดึงนั่นดึงนี่ออกพี่น้องเลย
ไอ้เธอเรากำลัง
เทิด
ก็พวกกูกลัวอยู่
ลงยาง
เราบ่ได้อยู่ชื่อได้ทางไอ้เทิด
แต่ใครอันใครมาเป็นบ้านลูกคอยนั้นผู้หนึ่งนะมีล้านหนึ่ง
อ๋อผู้พังก็มีแหละเนาะผู้
นี่
ตอนลูกไป
เอ้ยข่อยหามา
เราแบบ
อ๋อ
ถึงเจ้า
ก็แต่ได้เฮือนน่ะบ่เคยนั่ง
ข่อยมาเลย
เจ้าบริฮู้ดอก
เข้ามานี่ก็ก็แก๊กแก๊ก
เอาดีดีเนาะอ่าเฮ็ดสวนผักบ่นี่น่ะ
ผู้หนึ่งเมืองลาวที่เปิ้นขึ้นมาจากบ้านดงพุ่งที่เขาไล่เนี่ยเธอว่าเราเป็นยัง
บ่เพิ่นทางออกเป็นพื้นที่อยู่แล้วเพิ่นกลต่อไม้น้ำหันเด้
แม่น
ข่อยมามื้อนี้
สิทางออกชุดพุ่นนะเดินเพิ่นคุ้งหัวผู้
ถ้าว่าเป็นยัง
เดินเอาคุ้งคุณบ่
คอยนี่
แม่นได้นะสิ
เกี่ยวเกี่ยวคุ้งแต่บนแถวนี้นะ
บ่คุ้งหัวพุ่น
ทางที่ดีนะคอยสิไปเป็นตำรวจซะ
บนลักเกเรนี่นะ ต่อที่นี่เนาะ
บ่
สิบแปดล้าน
แม่น คอยสิไปเป็นสายสืบตำรวจซะไปนะ
เออ
บ่
ตำรวจซะ
รู้จักว่าตอนนี้ก็แม่นอยู่จักเฮ็ดเอาจัก
บ่แม่น
แม่นนะ
กี้นะ
ถือว่า
แปดล้านนี่
คอยบ่ได้เป็นตำรวจดอก
ถือว่าธรรมดาเนาะ
คอยบ่ได้เป็นสายสืบดอกคอยเมื่อยแล้วก็อยากคนข้าง
อ่าเฮาซื้ออยู่ทางแถวอื่นนี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้เด้
คอยสิไป
บ่ได้ราคานี่
บ่เรื่องเทื่อ
คอยสิเข้าคุก
รับ
ยาวจักเม็ดกว้างจักเม็ด
ไปอยู่นะ
เรื่องเทื่อก็เป็นใช้ชื่อปรีได้จังเว้า
น่ะบ่เวียง
บอกคอยบ่ได้เป็นสายสืบ
ยาวนี่จักสิว่าจักเม็ดบ่เถอะ
มีกระแจหลายดอกแท้อะในอัน
แม่น
ด้วย
พอฮะ
อันนี้ก็แจ้
ยาว
ประมาณ
คน
สามสิบ
สามสิบนี่จ้ะ
ตะกี้คอยหาบกระดูกเข้ามาตะกี้
ทางกว้างได้ใช่
ไม้บวกลบแต่อยากเห็นปะ
ไอ้เบิ่ง
คอยเป็นคนตะกี้ไอ้เธอเห็นไอ้
ห้าห้าบ่
สิบห้า
สิบห้าเมตร
โอ้
เออใช้
มันจะนี่แน่เนาะ
แม่น แม่น
มาบุกลบอีก
ที่ว่า
ความกว้างสิบห้าความยาว
เห็นปะ
ลองลองนี่แหละลองลองคู่ตัวนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ
นี่ไม้บวกอยู่นี่ไม้ลบอยู่นี่
แม่นไปใช้ชนหัว
เห็นบ่
ชนเอาคู่อันนั้น
เออเห็นก็เห็น
เจหัวนี่กับเจหัวนี่มานี่เนาะ
แม่นแม่น
ว่าคอยเป็นคนตะกี้
ที่ว่าได้
ไอ้ทหารคอยยังหูมา
พื้นที่ เป็นไม้ อัน
ไม่ยังเหมือนไม่ดูบ่
ก็ดู
เอาคือบุคคลเอาห้างมันไว้ฮะ
มันบ่มีแก่น
แกนบ่มีแกนน้อยๆนะ
เอ อ อืมอืม
มันจะจุด มันเป็นมันยังไปนำเนาะ
เลยเลย ห้างมันเหนือก็บุเก็บไว้อันดังไพ่อันอูดยุงยามแรงเนาะ ตอกไปเลย
จุดกกนั่นเด้
อ
เป็นืจุดนั้น
ม กลุ่มเห็ดตัวนี้
บัดนั้นเพิ่นนั้นบัดเพิ่นทางนะมาจูดคุ้มเขานี่เลย
ตัดต้นมาจูดอีก เอ ออ่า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  ไปลองเลย
แบบว่าอัน อาจจะเป็นมื้ออื่นน่ะเพิ่นจังสิได้เจาะน้ำพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเพิ่นบ่มามื้อนี้เพิ่นเจาะน้ำก่อน
ไปไปคอมกินเบียร์แล้วพวกเขาห้างเลย
เอาไว้ก่อนผ่านเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ช่วย
ฮะ
บ่มีคน
มาคอยนะมันเป็นตัว
แม่น คนบ่มานำเพิ่น
คอยจะเป็นคนลูก
มันหาคนยากคือเว้าหั่นนะ
พระคนมา
ดี
ว่าเพิ่นน่ะเฮา
นี่
สินั่นก็ใครแต่ว่ามันใกล้น้ำหนองตัวนี้หน่อยเถอะเนาะ
นี่
พากันหิวหาบขึ้นมา
ดินแล้วนี่ค่าทางบ่บ่เวียง
ทางก้อยไปทางก้อยทางป้าคอย
นั่นนะพุ่นนะชุดไปพุ่นนะ
ที่ทางผัว
โอ้ชุดหัวเลยบ่
หัวพุ่นนะ แม่น
เออจักจักหมื่นจักแสนนี่
สิบแปดล้าน
คอยนั้น
สิบแปดล้าน
แม่น
เป็นดินจักสันบ่หรือว่าไปเลย
กระดองไอ้แม่แต่งคอยนะเศร้าหาเศร้าสามล้านรวมทั้งหมด
ดินชาวบ้านนี่แหละ
อืม
แต่เราเสียไปเลย
ที่ว่า
กว้างคักอยู่
คอยก็เลยทำบุญให้เราเราก็เลยทำบาป
กว้าง หาซื้อแถวเฮาเคยซื้อที่ผ่านมาบ่ได้ทำนี่
บ่ได้ดอกสิบแปดล้าน
เพราะนั้นโลดทำบาป
แม่น
สิบแปดล้านมันถืออยู่
เลย
เบิ่งฮอดบ่สามหมื่น ลองไล่เบิ่งดู
อ่า หมื่นหนึ่งก็ตกอยู่หกล้านเนาะ
บ่เห็นไอ้แม่
หกล้านอ่า
สาม
เพราะว่าเราเสีย
สิบหกสิบแปด สามหมื่น
ยังเห็นผัก
บ่
สิบโมงนี่เนาะ
แม่น
ผักไปหยอกไปหยอก
สามสี่แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ไม่ออกมันบอกเป็น
หัวก็บ่ค่อยดีปานใดบ่ค่อยไวบ่ช้ำสบายแล้วปานใดดอก
เราเสียแล้ว ที่จะคอยเทศบุญให้เรา
เออ อ่าไอ้เถิดชิ้นละบ่ไอ้เถิด
หากเรานะเป็นทรมานไอ้เถอะ
ชิ้นแล้วชิ้นแล้วเนาะ
อืม
เรานำหาเมียเรา
กินแล้ว
เพราะว่าบ่ต้าก็เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้อยู่พี่น้องก็เคยเห็นเราเว้าอยู่ก็เลยบ่ได้
โดย
ซีเรียสหยังดอกเฮ็ดได้ก็ตาม
ชื่อภายในได้อันนี้สบาย
เราแหละ
ชื่ออยู่บ่
มันมักว่าวนะว่าวมันจะ
ชื่ออยู่บ่นี่
เออ
คนอื่นนะ
อืม
ไอ้นี่บ่เคย
เอออย่า
อืม
คือว่า
เพิ่นเนาะ
ผู้อ้วนนี่
อยู่กันจักปีแล้วเจ้า
ว้าย
ปีปลายอะ
ปีปลายแล้ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลงอยู่นี่แล้วอ่ะ
เนาะ
อ่ะให้นั่งในมิแต่อยากงัน
เนาะ
ไปทางไม่เลยเลย
อยากไปตลอดดิ
นี่อยากเฮ็ดย่างหันย่างนี่ก็ก็แก๊กๆเลยตอนแรงก่อนจังทางกับเนาะแดดนอนก่อนเนาะ
เออ
กันกันดอกปลาทูยังทูเลย
แดดนอนแดดหยังก่อน
โอ้ยเอาไปทู่ใหม่เลยไปปะให้มันเน่าเลย
อ่า
เจ้ากินนะบ่ข้าวมื้อนี้
แล้วไอ้เถิดว่าจะถ่ายไอ้เถิดให้ตากไว้
ยัง
ยังท่านได้กินข้าว
กูกินแล้วเราจีจีรอทวดๆเด้อ
แล้วคอยให้พ่อกิน
กี่กิโลอ่ะ
อ่า
ไม่ขัว
โอ้
เนี่ยมันเน่าเลยเราลืมกิน
เนาะ
<laughs>
อืม
เนาะ
ลืมกิน
เลย
ก็เราเราเว้าพงๆที่เราก็เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายชูกันกินอยู่ที่บัดยามหมู่เมื่อเบิดก็เนาะ
คอยมักไปหันไปนี่ ออกเราทานอยู่นะ
เออแต่
เราเห็ดอยู่ ก็แล้วสองสามมื้อนี่
แต่มือนั้นคอยจะกลับไปอยู่โรงกรุง
อ่า
ใครแน่อยู่
แต่แม่เขา
ๆอัน
แกงลง
แต่เก่านั้นบ่
ว่าแล้วก็
เสือผานะ
ได้เฮ็ดแล้ว
อ๋อว่าแล้ว
สองช้ำสอง
เอาไป
สาม
สองช้ำ
ถิ่มเบิดมันยังก็ได้
สองช้ำมื้อนี้
เพราะว่าไอ้เถิดนั้นเขาอยากคอยนะคะไอ้เถิด
คือว่าจะเอายาให้กินบ่ เราก็กินอยู่เนาะ
เขาบอกแม่
กิน
เอ
เราบอกมือนะไป
เออ
อมีแต่พยายามเบิ่งนะเจ้าก็พยายามเบิ่งเราเนาะ
สิไปแม่บอกว่าแต่กินเตาเตาสี่สี่สิบแปด
อืม
เวลาเราหืดเอายาให้กิน
แปดสิบแปดพันแต่
เพื่อมัน
เอาให้แม่ว่า
แต่กี้เราก็ดีๆแม่นบ่เออพอเบาต้าน่ะหากแล้วนี่แหละจ่ายแล้วสองเทื่อเนี่ย
แต่แม่เขาบอกว่าจะ ให้คอยไปต้ม
เออแต่อยู่โบสถ์บ่
เออ
ให้คอยไปแกล้งไอ้เถิด
เออๆแม่นๆเอออยู่
โบสถ์อันตัวนั้นเนาะเจ้าเนาะ
ว่าท่านได้แกล้งเขาทุกมือ
โบสถ์แล้วก็กลับมานี่แหละนี่
เอ
เออ
อ
เออบัดค่าได้ลูกมาเราเป็นเลยแม่นบ่
เขาบอกให้คอยไปกินไอ้เถิดแล้วคอยกินบ่เป็นคอยบ่เคยกินคน
เออ
คอยเคยกินแต่เข่ากับน้ำ
อาๆ
ให้ให้กินไอ้เถิดแต่เจ้าบ่กิน
เท่านั้น ให้กิน คอยบ่กินคอยบ่ได้เป็นปอบเนาะ
<laughs>
เนาะ
เออ
เออคอยจะกินแล้วได้
อยู่อยู่กับเรานี่ก็ได้ได้ได้ขอได้แต่งแล้วบ่
เถิดที่จางว่าให้ก็ว่าให้เจ้ากินเท่านี้
ลุงคอยจน
เออแสดงว่าเราก็เว้าอันนี้ซื่อเนาะคิดว่าเราเว้าไปซื่อๆดอก
ทางทางแน่ลุงคอยทาง แต่บัดนี้ลุงคอยโทษกันว่าให้เธอตายลุงคอยเป็นคนโทษ
เออยังเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่มีเนาะ
บ่
ลุงคอยเป็นคนไปแก่เอา
อา
อืม
ขอแต่งก็จักสิ
ไปแก่เอาหลานกับลูก
ไผสิมาเป็นสายพยานเนาะบ่เวียง
กับหลานเคยบ่
แม่น
ให้บ่เวียงแล้วเป็น
นี่นะความหมายของมันเพราะว่าคอยยานลุงคอยอีกเดือดร้อน
เพิ่นเอ่อบอกง่ายๆว่าทางใดกับเพิ่นปะได้น้อยเถิดเนาะบ่มี
อืม
แต่ว่าคอยเห็นดีอยู่ใส่
ไผเลย มีแต่
ทาง
คอย
ว่าอยู่นำกันไปฮักแพงกัน
อืม
อีใบตัวเป็นเป็น
นะพอ
แม่น
เลยมันมันอีใบน้องพือแต่เว้า
ทั้งแม่เราก็บ่ได้เอาเลยเด้
ๆอา
ตัดแหละ
อีใบน้องพือก็มีกันลูกกู
อ่าเพิ่นบ่โชนำ
ทางแม่ก็บ่สนใจ
เลย
อ่าเพิ่นบ่สนใจเลย
เออทางแม่ไอ้เทิดคือกันบ่
ทั้งแม่เทิดกับเพิ่นบ่เอาเลย
ตามน้ำลัง
คอย
อืมคือเว้าคือเห็น
มาทันแล้ว
แม่นมีแต่เทิดเท่านั้นอันเป็นที่พึ่งเดียวของเราน่ะ
น่ะเนาะ
เพลงเราอยู่บ่
เออ
มันจะเราแล้วมักไปคอยไป
มีหยังก็
เอา
เบิ่งนั่นแหละ
อย่างว่าแท้
<laughs> แต่ก็
ปกติเราไม่เคยเตะคอยนะคอยอยู่แปลงลอยทางเราไม่เคยเตะ
อยู่นำกันคุมื้อคุมื้อได้ยินเว้าได้ยินอันนี้แล้วก็ธรรมดาแล้วก็แล้วไปเนาะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวคอยอยู่
อา
ดึงเนี่ยเด้
กับพอตะคำก็ไม่
ลืมเลย
แม่น
เราหาดทรายหาดเชียงดีนะก็ไปเมื่อ
เออเฮ็ดได้ใดซั้น
บ่นี่น่ะจะผู้นี้น่ะเป็นรัก
ไปไกล ไป
คำ
อา
อยู่ข้างหน้า
คำผู้นี้บ่เห็นนี่เราสิหวนป่วงไปทุกที่คำว่า
ไม่ได้ให้เราให้เล่านะก็คือเรา
คำว่าผัวอยู่นี่นะไปก็มาคือเขา
เออไปก็มาก่อนผัวนี่นะเอ
เราโก้ปกตินะเราก็ให้ไป
แม่น
อ
พอออกไปเทื่อนึงจะได้มื้อนี่ข้าข่อยมานี่
อันนี้ได้
แล้วงูมาคือเขา
แต่เขาเสียไกลกาเขาได้
ไปเอ
ไปบ่
ของ
อ
เท่านั้นเด้
เฮิงดอก
อืมไปก็บ่เฮิงคำผัวอยู่นี่นะ
มันสิบ่ผิดบ่แหละ แต่ก็ไม่ได้ประกันให้ต่อยเธอถ้า
อาๆ
คำเจ้าไปเว้าหยอกแล้วก็ว่าข่อยสิพาผัวเจ้าไปหาสาวน้อยนี่โอ้ยเลือดขึ้นพร้อมบาดได้นี่
เขาทำดีว่าเราไปลักอีหยังนี่กับเขานี่ เขา เขา
แต่กี้นี่ยังเว้าหยอกว่าวัดว่าพ่อกันอยู่ห้านเพอกี้นี่ยัง
เออ
เดือดเลยเนาะไอ้เถอะ
เออเอ้า บ่แม่นว่าซั่นซี้ดอกแต่เราเมื่ออยู่พู้นเราก็ให้แต่คิดฮอดแต่เจ้าอยู่เดะ
แต่น้องเต้ามันบ่ได้เป็นคนดีมันได้ผัวสองคนได้ผัวคนไทยนำ
เราเว้าไปซี้อยู่แต่ว่าเรายังจักคิดฮอดผัวเนาะอยากเมือนำเจ้า
แม่น อืม
อ่าเราว่าอีใดก็อย่าข้อยอยู่นำผัวข้อยแล้วข้อยมีความสุขล่ะ <chuckles> อ่า
อ้วนยังให้ผัวหวังอยู่
บ่ แต่พวกอันอีมีนั่น
นั่นน่ะเนาะ
มีสองคนผู้หนึ่งอ้วน
อ่าชิมเจ้ามาอยู่นี่ได้จัก
อ่า
ๆแต่บางอีมันเป็นคน
เดือนแล้วจ้ะเนี่ย
วันนี้บ่
จอย
ฮะ
อ้วนอ้วนแบบ
คนสาว
หามาอยู่นี่บ่เหรอ
นี้บ่แบบนี้บ่
มีลวดลายอีก
เฮาก็มา
มาได้ประมาณสิบมื้อนี่บ่
แต่ก็พากเงินให้อีมี
เอ
จักบ่เถอะ
ตอนนั้น
อ
ฮอดบ่สิบมื้อเถอะ
ตอนนั้นอีก
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่
พากเงินให้มีห้าร้อยบาทแต่มีนอนในเปนะเขาโอน
จำพอ จำพอบ่แซนจึงถามว่าเรื่องหัวเรื่องแคเป็นอะไรมีครบหรือบ่ถามทาง
คอยยืนเบิ้ง แต่ว่า
อืม
บ่าวบอดเพิ่น
บักอีอันอีมีนะ
ทางบ่าวบอดทางบ่าวโอลิเนาะเพราะว่าทางบ่าวโอลิบ่เป็นผู้นี้
บางเทื่อไปหาบักอี เอาบักอีเงินหมดเลยโทรหาอ้ายอันนั้นถ้าคอยบ่ฮู้
กับ
พอแพะ
ชื่อมันว่า
พ่อแพทย์บ่
แม่น
ชื่ออะไรอ้ายตัวอ้วนๆนะ
เอ อ
ผัวกกของอีมีนะ
สิบแปดล้านพี่น้องเนาะดินเพิ่นก็ได้โอ้ยกว้างอีหลี
แต่ ถ้าว่า
แต่ว่าเขตเฮานี่อันดับเป็นแสนปลายพุ่นได้
บักอีเงินหมดแล้วก็ พออะไรนี่บักอี
แม่นแล้วยาว
เอ้า
ถ้าว่า
แต่เฮือนบ่สิงหอมๆหนึงอะเจาะอยู่ก็ยังห้าหมื่นเนาะ
บักอีแล่นไปหาผู้หนึงนั่น
อืม
อีอีอีมีนะน้องสาวแบบ
อันนี้
เว้า
ชัดๆเลยนะ
หยังบัดนี้ไอ้เตียงซื้อให้อันนั้นแฮงกระเต็กแล้ววะ
ไปแบบเดียวกัน
ให้ไผ
น้องสาวคอยเป็นๆเลยนะ
เอ้ามันไผผู้ระเบิดเบิดเปิงช่วงหนึงอะนะลืมไปเลยลืมชื่อเออไอ้อาจนะ
แต่วันนี้นะเขาหยาบกันมันจะเอาผัวซองก็เรื่องของมัน
อืม
อ่าแฮงหน่อยแล้วนั่นก็ได้
เนาะ
อืม
ว่าคอยสิหาประกันน้องคอยได้บอกมันเป็นหนี้ธนาคารอีกเรื่องของมัน
ก็ คือกันนั่นก็ได้แพงพี่น้องเนาะดิน
บ่แถวนี้แบบว่า
คอยบอกพร้อม
มัน
ว่าเอื้อยสิแก้ไขได้บอกคอยแก้ไขบ่ได้
ยังอันนั้นอยู่ยังถูกอยู่ตามเราถามเบิ่ง
มันก็จะมา
โอ้หลายนะ
เออ
ฮอดเนาะ
ข่อยได้ยินว่าคือว่าสิมี
แม่น
เออ
ข่าวดีบ่
คำว่าหลายๆคนเข้ามาอยู่เลยๆก็เริ่มบ้านว่ามัน
เอาคือว่ามีข่าวคุณสร้างคุณหยังบ่
บ้านริมทางนะผู้บ้านเพิ่นแท้น่ะอยู่ในพู้นเนาะ
บ่แต่แต่ว่า
เออ
ไอ้เถอะ เขากำลังย้ายออกมาเด้
เออเออเป็นบ้านพัก
เออเลย
แต่
ยาบ่เนี่ย
คอยยืมกับผู้ไอ้นาย
หรือบ้านหยัง
นาเทิง
บ้านนาเทิง
ไอ้นายบ่ให้
เออบ้านนาเทิง
แต่แต่ว่าไอ้นาย
โต
เออ
บ่ให้หากคอยนะบ่ได้ถามไอ้นาย
อันใช้จากโคกประวายเพิ่นเว้าโคกประวาย
อันนี้แหละ
โคกบ่ไหวบ่
นะ นาเทิงกับโคกประวายอันเดียวกันบ่
แต่แต่ว่าว่าเขาไปยืมแต่ไอ้นายบ่ให้
เออ
ข้อยยังงง
แต่ความจริง
มัน
ว่ามื้อน่ะ
นะคอยบ่ได้ฮู้
หลายคนเอิ้นเนาะ
อ่า
แต่คอยถาม
ข้อยจะงง
เออๆ
แต่
อยู่พี่
คอยถาม
ว่ามัน
ก็มีโคกประวายบ่จักก็ว่า
ไอ้นาย
เออๆ
สาวแตวไอ้นาย
<laughs>
ม่วนม่วนสาวแตวอัน
มันสิ
อืม
นั่นบ่
เป็นบ้านนาเทิงเบิดนั่นแหละแต่ว่า
เออ
อืม
หลายคนน่ะเว้าเนี่ยเนาะ
แต่แต้วมันมีหลายแต้วเนาะ
อื
แม่นคนละ
คน
ม
แตวได้เนาะ
หลายหลายคนน่ะเพิ่นสิเอิ้นนั่นโคกประวาย
แม่น คนหนึ่งก็แต้วแต้วอันนี้ก็มีต่างหากและแต้วอยู่เทิงก็มีอีกต่างหาก
อืมๆๆ บ่ไหว
นี่ก็
อยู่เทิงก็มีอีก
นี่ก็
มีอีก
มากับบ่าวแสนเพิ่นพี่น้อง
เอามันคือลายแตวเนี่ย
อยู่พื้นดินก็มีอีกชื่อแต้วนะ
เนาะเพิ่นแก่ เตียงแก่ที่นุ่งที่นอนมาให้เจ้าหั่นล่ะเนาะอืม
แตวแล้วแตวอีกเป็นบ่ ว้ายเนาะ
มานำกัน
เออ
อันนี้แหละโตอีใบมันเป็นนะ
เขา พ่อแพทย์เพิ่นออกกินข้าวบ่เห็น
เออ
แม่นแม่น
แซวๆออกไป
บัดสบาย
อยู่นี่
ไปยืมพ่อ
นี่จะมีจักสบายสบาย
ก็มีสัญญาณสัญญาณอยู่บ่นี่
บ่มีเดะ
สบายนะสบาย
บ่มีบ่
เพิ่นออกลงคลิปแล้วอันนั้
บ้านห้องก็มี
เ
นน่ะ
ตายต้มน้ำ
ออแสดงว่ามานี่แม่นเรียบร้อย
คำเข้ามานี่แม่นแล้ว
มีลูกคนหนึ่ง
โลด
เรียบร้อย
โอ้อย่าพอแล้วซั่นเนาะ
แม่เราเป็นคนเลี้ยง
เพื่อสิแล้วคลิปหนึ่งก็
อ่า
เอาคนตาบอด
โทรศัพท์จนฮ้อนพู้นแล้ว
เออเซฟไว้นะ
เอา
ไกลเนาะ
อีใบน่ะเป็นบาหมู
อ่า ออก
อ่า
เออ
แต่กระตะลิกน้ำไปพายเรือพ่อเขา
ไปทางพู้นนะจังมีสัญญาณ เนาะ
อาๆๆ
นำแม่
อืม
ไปๆจะเบิ่งๆไปอ่ะเว้าหยอกสบายแล้วก่อนเนาะ
คนบ้านนะฮ้อ ฮ้อหน่อยฮ้อใหญ่
อืม
คือ
อ่า
ตอนเขาเฮ็ดละปืบนะคนก็ได้ไปนำ
เว้าชังโอ้เนาะ
อ่า สบายผู้ที่หนึ่งบ่นี่
คอยก็คือ
โอ้แต่ละ
คอย
สบายผู้ที่สองนี่
มื้อนี่ก็ จมแบบนี้บ่
สบายซองคือบ้านน้องซื้อ
อยู่นำกันน่ะ
สบายผู้ที่สามนี่
จมเป็นนี่แหละ
นี่
เออผู้ที่สี่ได้มีอีกบ่
เออ บัดตอนคืนได้จังเถอะเรานอน
บ่มี
เออมีแต่สาม
ปกติอยู่บ่
นอน
คนเนาะ
มีแต่สามคน
เอ
เออ
อ
เราบ่ได้ค่อยไปตอนคืนนะว่าเดี๋ยว
ไหนไอ้เทิดเฮียแล้วจัก
อืม
ไอ้เธอลักไปแล้วกี้นี่
อย่ามันตักไปก็เอาพวกเจ้าเลือกเอาโลดจะได้
อืม
อะไรเสียเอาผู้
<laughs>
แสดงว่าบ่ได้แพงกันบ่เทิดบ่ซั่น
เสียให้แก่ รับรองว่าเอาค่อยละ
บ่ได้เพลงแล้วบ่ว่าเธอนะ
แพงบ่
รับรองว่าเอาค่อยละ
เรายังบ่
รวยแน่นอน
อืม
เออ
บ่บ่บ่ข่อยถามบ่าวเวียงแล้วความลับเจ้านั่นถ้าขาดไอ้เทิดนี่แม่นให้น้ำเลยตัวนี้
เขา เนี่ย บ่มีผู้บ่าวบ่ได้อึดก็ไปหาเฮ็ดงาน
โอ้ยคนใหญ่ๆสินะเว้าเว้า
บ่ได้อึดผู้บ่าวนะ
นี่ผู้นั้นก็ย่างไปแล้วนะนะ
อย่าเล่า
เออ
อย่าเราบ่อยู่หรือว่าให้ปื้ดๆจังติ
ลองมึงใจผัวนี่มันจะเข้มแข็งสำไรยันบ่พอใจมั้ยอ่ะ
อืม บ่
อ่า ข่อยย่านแต่อันไอ้เทิดไปสาวใบนั่งร้องไห้ปืดๆที่ข่อยว่า
ใครแน่แล้วบัดนี้เฮา
อ๋อ
อ่า
อยู่
ถ้าเธอไปก็ไปโลด
เอ่อ
อ่า
บ่ได้อึดผู้บ่าวหมา
มีเฮือนมีชานนอนน่ะฝนตกฝน
บ่
บ่ได้มีดอกคนผู้ชายบ่ได้มีคนเดียวในโลก
หยังก็มันบ่ได้อันนั้นน่ะบัดนี้น้อยเถอะเนาะ
ไปคุบเอาคืออันอีรอนี่บ่
ว่ามื้อนั้นบัดยังอยู่นำหั้น
ฮะ
แพตอกแพตัง
บ่ได้จงผัวบ่กินกันเลย
บ่เราได้กินทางหลังเราอยู่
ฝนตกก็ถือว่าเปียกพี่น้องเอ้ย
ถามแล้วนะยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงครับ
เออ
เรากินทางหลังเลยพุ่น
กินข้างหลัง
เจ้าก็ยังเคยกินเปลือมันทุกคน
ไอ้เฮ็ดหนึ่งเข่านี่เจ้าบ่
ค่อยหนึ่ง
เอา
เออเก่งเนาะ
เราก็นึ่งข้าวบ่
อ่านึ่งข้าวกินจิรอกินเอง
เอ อ
อ่า
ช่วงก่อนบ่ได้นั่นชนหยังช่วงก่อนน่ะเนาะ
เราก็กินเป็น
เออ
พอเขามีวิชาอย่างมู
อืม
อ่ะ
ไปกินเปลือ
เอาว่าจะป้อนเรา
กินก็ยัง
มันทุกคน
แม่นติ
ว่า
บอกแต่ป้อน
บ่กินน้ำเทื่อก็ยัง
บ่
เขาหับกินทางหลัง
เออ
กินข้างหลัง
เลย
ได้กินอยู่ก็ยังว่าบ่ได้กิน
เออเนาะพี่น้อง
อืม
หายมาอยู่
นี่มือมือทางพวน
หายมาอยู่ได้ประมาณทิศทิศปลายฮอดบ่ ฮอดบ่ทิศปลาย
อยู่เนี่ย
อ่ะ
บอด
บ่เล็กกระปูยังบ่ได้เข้าขี้เหนียงอยู่
ไปนอนนานสอง
เนาะ
คำไปใส่เบ็ดเกาะไปกบตอนคืนก็ไปนำกันบ่
คืน ไปเวียงนะสองคืนเลยอยู่นี่สองคืนแล้วไปสี่คืน
ก็ไปนำบ่
บ่ได้ไป
อืม
ให้แต่นี่นี่ซื่อนะ
บ่ได้พันดียังบ่
ใช่แถวน้องนี่ก็ถูกอยู่ติ
ถือ
อันนี้มาลงมาแต่เทิงแต่หยังแล้วเพิ่นให้ตัวเด็ดเห็นบ่ถูกสี่แอป
เอ อ อืม
สี่ห้าแอปเมื่อคืน
คอยยังไม่ได้ตังหีดของประเพณีคอยเดี๋ยวคอยตังรับรองบ่ผิดหวัง
ไปใกล้นี่มันยังเอิ้นนะ
ถือโลดแม่นบ่
แต่ตัง
ฮะ
ไปนี่ใกล้นี่มันยังเอิ้นเลยว่ะ
หีดของประเพณีเราเฮิงเลยยังมาเธออยู่ยากยังลูกเพิ่มอีกบัดนี้
เอ่อ หาหน่อไม้ก็หานำนี่แหละ
เออ
เออ
อะไร
อันเพิ่นให้หาไร่บ่แถวนี้น่ะ เพิ่นบ่ได้ห่วงดอกเนาะ
ไปแล้วบัดนี้
อืม
เออ
บ่ได้กินนะ
พอคอยน่ะกำลังนั่งเทียมสิเข้า
พอได้กินเนาะ ก้อนหน่อไม้หยังอะน่ะก้อนหน่อไม้บงบ่หน่อไม้
เรียนคอยเทียม
ไม่บง
ไร่บ่
ว่านี่เด้เห็นว่าผู้มาแต่
ไม้ไร่มีบ่แถวนี้
เทิงพุ่น
มุ้ย
มีแต่หน่อไม้บงเนาะ
ก็ตัวเด็ดตัวดียังกะ
อ่า
โอ
โหดพาย้เด้
อืม
อย่างไรก็คอยไปนั่งเตรียมสูตรเหล็กอีก
อืม
อ่า
บอกเลย
ขันห้าขันแปดเต็มแล้วแถวนี้
โดย
เว้าหยอกเว่าหัวเล่าแหละพี่น้องเนาะ
เป็นอะไรนอนเฮือนใหม่นอนหลับฝัน
อืม
แล้วมื้อนี้มียังของผางใน
ดีอยู่บ่
เออ
รถใหญ่
บ่ได้พันนะ
กับพ่อกินข้าวไว้แต่ก็
บ่ได้ฝัน
มีเสื้อผ้าให้บอกคอยจะได้ส่งหาดุ่มโทรหามาส่งให้แน่
เออ ยันว่านอนหลับฝันดีฝัน
ส่งหาดุม
โอ้
เลยไปมาหันหัดอีก
อืม
เพื่อไอ้เทิดสิแก้เบิดบ่เฮ้
เนาะเออแก้วก็ได้แล้ว
มันหลายมันหลายโพดส่งหาดุมบ่ไหวดอกสบายเอากินกินกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแล้วจังว่ากันใหม่เนาะ
<laughs>
ไปอยากได้ส่งหัดอีก
เออเออเออกินข้าว
เดี๋ยวคอยแต่งตัวเดี๋ยวคอยไปหาเราเอ้ยผู้บ่าวหรือแซว
อืม
ตำบังตำบัวบ่าว
โอ้เนาะเว้าเก่งอะดีเนาะแต่ละมื้อนี่ เพ้อตะตะตะโดดพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยใบ
กินข้าวอะ
อ้ายกินแต่ว่ากินข้าวนะ
กินข้าวไป เจ้าว่ากินเบิดป้าเมียแล้วปะจักเบิดป้าผัวแล้วปะจัก อย่าบอกว่าป้าเมียได้ข่อยกะลืมได้ บ่เอ้ยใบ
ก็เลยมันบอกไอ้จิ๊ดเอ้ยไอ้ยังไงเนี่ยไอ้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 เลี้ยงน่ะ
เวียงเวียง แม่นเอ้าอันนี้เจ้าคือบ่กินแจ่วนี่
อืม บ่พอไปกินแกะ
ห่าน กินจะรอจนเบิดป้าผัว
เมิดพอกินพอจงยัง
เราสิกินกับหยังบาดนี่
เราว่าจะจำแจวมื้อเสาร์นี่พอพาเรากินแล้วเราจะจำแจว
บ่
กินแล้วแหละ
เมื่อไรยังแต่ตัวเดียวนี่
ต้มมาม่าเท่านั้นแหละใส่เถอะ
มาม่าบ่มี
เอาเว้าไอ้เถอะ
มีแต่ของเครื่องของเขาซื้อมาให้นะอาหารมีอยู่เขายังกินบ่อิ่มเลย
อ๋อถ้ากินตัวนั้นอีก
อืม
เออถ้ากินเครื่องของของบ่แซนชื่อมาอีก
อืม
อ๋อโหดแท้
มีแนวกินพ่อ
อย่าพาสายเทิดมีเนี่ยกินอยู่
แม่
อ่า แล้วเขาชื่อที่นอนใหม่มาให้บ่แรงนี่สิบ่นั่นบ่
ใช่เลย
ฟู อ้า
ขอบใจอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเป็นคนฝากมาให้เอ้ย
เออ ฟังเพลงให้เพิ่นฟังกันเด้อ
เลย
อ่า
ให้ มึงกับเบิ่งกู
ฟังเพลงให้เพิ่นฟังกันเด้อเพิ่นอยากฟังเพลง
เอ้ยยัง
ฮะ เพลงยังจะห้องเป็นแบบว่าจบก่อนแบบบ่เอาอัน ก่อนเดียวเลยนะ มีอยู่บ่
ไปที่จบ
แม่นแบบจบเลยนะแม่น
จบเลย จนก็มีหัวใจเว้ย มักแลลำเตเป็นคนหลอก
<laughs> ว้าวแต่ เออ <laughs> โอ้
หัวสำแรงลำเต้นะเตะเอาแล้วแหละมีแต่แลรับศอกบ่มี
โห เอาแล้วหวาน เออ
ไปไปเป็นแลลำเตมาเด้อ ขนาดน้องมาพอนะ แล้วอายอะไรเสียใจนะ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 อาย
ยังผัวเรากินต่อ
อายตัวพายพายกระเป๋าลายสีนะเป็นพระนำนะ
ให้ผัวกินเมียอิ่มแล้วเมียน่ะ แฮงมีแฮงเว้าบาดนี้กินข้าวอิ่มน่ะ
พูดอายนั่นไอ้บัต <laughs> ไอ้บัตผู้ใส่แว่นน่ะผู้อายตัวลิ้นโทรศัพท์สีดำนะสิเสียใจนะ
เฮ้ยกี่โลนะ
มาเลย
<laughs> เออ อืมกินจิ
น่ะผู้บ่าวเก่าผู้บ่าวเก่าคอยนั้นอยู่หันมืดอยู่น้ำอายตัวลิ้นโทรศัพท์นะ
อ่านไผคนไหนบาดนี่อย่า <laughs> ไผเล่นโทรศัพท์เหรอ
อยู่หันมืดแต่อันนี้นะพวกคอยนะ
โอ้พี่น้องไงเนาะสบายนี่เบ้าไปเลยเลย เออจ้ะ
โอ้ตอนนั้นแหละโอ้
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะอ่าสบายดี
บ่